ูแลในเรื y, to also, mm ่องของเรื่องที่ดินและสิ่งแวดล้อมทําให้เรามีอมาพูดคุยกับพวกเราให้มีการเยียมการผลิาร้อยแีก่การเพ่เปลี่ยนหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไว่จะปลูกตรงไหนไม่ใช่ว่าใครอยากจะปลูกก็ปลูกได้าหน้อยู่ตรงไหนไอ้ฟูม้องต่างนี่ที่มันตื้นเฉินเรยจะทำยังไงอะไรเราไม่ดีแล้วก็จะระบายน้ำลง้ไป ไม่รู้พวกเราเนี่ยข้ามกับไม่รู้สุดท้ายสายที่ร่วงลงมาจากับผู้ใหญ่ก็ไปปลูกต้นที่บ้านไหนบ้านสีทรายหรือก็ได้ยังไงบ้านสีทรายช่วยปลูกต้นไม้ริมริมคลองได้ไหมมาพูดคุยกับพวกเราให้มีการเจียมการเอารถยนต์ต้นเดือดที่ เรงสิ่ะาััพิเศษ่รมกา้ที่ราต่อไปเวิชาการศผู้มีานแลเทคโนโลยีและเป็นการส่งเสริมการรัาสินของไปยังการหรือตาเอกสารสรของนิคมสร้างตนเองมาแล้วก็จะออกเอกสารสินขึ้นมาตายไปวันที่เดียตัวนี้เรามีปัญหามากและปัญหามันอย่างต่อเนื่องและวดยเฉพาะอันตนอาจะมี ครับครักรยานยนลับต่อไปขอแนะ mhm. นำท่านช่วยสอ่อเนื่องครับในกาน้สภาเกษตรจักรยานยนตบาาหน้าสถานีการาขอสดงาินทราบวมีพื้นที่ปลูกประมาณเก้าหมู่านพื้นที่ให้ผลผลิตประมาณเห่บาครับส ของไปาการอมานทั้งหมดหรือออามาเกิอสารใน้าการทดลองทเป็นผู้เรียนเินะก็กานสารยากความสูญเสียดังกล่าวเกิดการ โอเคครับขอบคุณมครับงานที่จัดได้ในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโอโบโตที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้เกิดงานครั้งที่หนึ่งแล้วก็เป็นงานถ้าปีนี้ดูแล้วมาคนที่มาหรือว่าแล้วก็รู้สึกดีมีพาวเวอร์ในการพัฒนา,าก็คือ ถ้าเป็นไปได้เราอยากจัดงานประเภทนี้มีคร in ั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สิไปเรื่อยๆจนกว่าผู้เรียนบ้านเราจะมีพลังความเป็สามารถสู่ในภาคอื่นๆได้ของเกษตรผลตอบรับของเกษตรกรในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างถ้าดูจากการเข้างานวันนี้แล้วก็ต้องมีความตื่นตัวในการในการสมัครเข้ามาเพื่อเป็น ที่ร่วมพัฒนาสินค้าทุนเทียนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ,จะเพิ่มขึ้นจากาทุกๆปีลลาหละหลายเปอร์เซ็นต์อยู่คนที่ดูแลก็คิดว่าจะเพิ่มขึ้น